อืมผ่านไปประมาณหนึ่งวันนะทุกคน พี่ได้ทำการเล่นนอกรอบไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้พี่ได้เออสกุลเงินทานตะวันมาประมาณ เจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อยหกสิบสี่โดน ตัวต่อไปคือเราต้องใช้ประมาณ สองแสนห้าหมื่น ใช่ไหมส่วนอีกตัวนึงคือเราต้องใช้เงินหนึ่งล้าน โอ้โห ใช้เงินเยอะเกินไปแม่ ไม่รู้ว่าจะเก็บไหวหรือเปล่า แต่ว่าตัวนี้คือพี่น่าจะได้อยู่แล้วแหละอืมไอ้เจ้า spawner น่าสนใจนะ เอาเรื่องอยู่ อ่ะ เดี๋ยววันนี้มาเล่นไอ้เจ้าเออกราติกซะหน่อย อ่ะเคลมมาเลยครับ ขอดูดิสิว่าตัวละครเป็นเช่นใด เป็นระดับ หก ดาวเหรอ ไอ้เจ้ากาแล็กติกนะคือ damage ประมาณ ห้าสิบถึงสองร้อย ระยะวง สิบสองถึงยี่สิบ cooldown หนึ่งวิจนถึง ศูนย์จุดสาม วิอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกร้อย ใช้เงิน หนึ่งพัน ในการวางมีประมาณ สองแสน ตัว อืม เดี๋ยวเอาตัวละครตัวไหนออกดี เอาไอ้อันนี้ออกอะแล้วก็อันนี้เข้ามา เราจะปรับเปลี่ยนแผนนิดหน่อยทุกคน เพราะว่าพี่จะไม่ใช้ตัวละครตัวตังนะ คือพี่ได้ลองเอาตัวละครไปเล่นนอกรอบดูคือมันให้เงินค่อนข้างน้อย ก็เลยคิดว่ารอ drop จากเออพวก wave ดีกว่า แป๊บนึงนะ เล่นได้หมดเลยดิ อ่าเอาหมดแล้วกัน ไม่รู้จะไหวไหมไปสำหรับใครคนไหนนะที่ไม่ค่อยมีเวลาแล้วอยากหาวิธีการฟาร์มแบบ เอ เอฟ เค เนี่ย พี่แนะนำแอปนี้เลย UgPhone ทางแอปนะมีระบบ Cloud Phone ที่เราสามารถ เอ เอฟ เค ได้เลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วเรายังสามารถ เอ เอฟ เค แบบปิดหน้าจอได้อีกด้วย ถ้าทุกคนโหลดผ่านลิงก์ของพี่นะ ทุกคนจะได้ส่วนลด ยี่สิบ บาทต่อครั้ง และสำหรับใครที่เพิ่งใช้ครั้งแรกนะ ให้ทุกคนกดไปที่ ยู วี พี จะมีในส่วนของที่เป็นทดลองฟรี สี่ ชั่วโมง ทุกคนสามารถซื้อในส่วนของทดลองฟรีมาใช้ก่อนก็ได้ สำหรับใครที่สนใจนะ สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย อืม เล่นในโหมดไหนดีทุกคน มี easy กับเออ normal เออ easy แหละ <laughs> ขนาดเออโหมดไอ้ normal ที่พี่เล่นไปคือมันยังแพ้นะเว้ย ไอ้ map นี้เล่นยากมากเลยอ่ะ อ่า โอเคอ่ะเดี๋ยวพี่วางเออไอ้ตัวนี้มันอ่ะอัปเกรดนะครับ skip auto ยาวๆ ตัวละครเป็นไงอ่ะ เป็นเหตุ เอ้ย มีสี่แฉกคล้ายๆกับไอ้ตัวนี้เลยอ่ะ ไอ้อะไรวะไอ้พอชาดอะหรือตัวละครน่าจะเป็นเออตระกูลเดียวกันหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้นะ เปิดเอฟเฟกต์โอเค เปิดละ เปิดเปิดไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวรอก่อนแล้วกัน อันนี้ห้าห้าสิบห้า ได้อยู่มั้งเคลียร์ไหวอยู่ทุกคน อ่ะ อัปเกรดเพิ่มมา อืมสามร้อยเคลียร์ได้ไม่ได้หกสิบปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ๋อ โอเค ถือว่าได้อยู่ร้อยหนึ่งแล้วก็ห้ากับห้าปึ๊บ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 โอ้ยโอ้โห easy ร้อยหนึ่งอัปเกรดมาครับห้าร้อยช่วงนี้พี่จะเริ่มติด map ไอ้ Garden Tower Defense แล้วทุกคน คือมันรู้สึกเหมือนสนุกเนาะสำหรับพี่คือแม่งยิ่งเล่นยิ่งติดอะหกสิบหกสิบอะ easy น่าจะเคลียร์ได้แล้วแหละอ่ะฮะ อ่ะ เดี๋ยวพี่เริ่มวางไอ้เจ้า เออเอาเดี๋ยว อ่ะ ตัวนี้ก่อน โอ้โห ตัวละครดีจัดอะต้นเกมวางมามันก็ damage สามสิบแล้วอะถ้าสมมติเราอัปเกรดปุ๊บก็คือ damage มันจะเพิ่มไปร้อยห้าสิบอะดีจัดเลยตัวนี้ แถมประเด็นคือมันตีนอกระยะวง <laughs> โคตรดี โอ้โหไหลยาวจังหวะนี้น่าจะ easy มั้งถ้าดูไม่ผิดอะนะเดี๋ยวพี่วางเออไอ้เจ้าเห็ดตรงไหนดีอ่ะตรงนี้อ่ะ วางมาครับโอเคหกร้อยหกร้อยยัง easy อยู่ใช้ได้เฮ้ยหลุด อ่าเดี๋ยววางอ่ะรถไถอืม โอเคเคได้ easy ตรงนี้หกร้อยหกร้อยอ่ะไหวทุกคนอ่ะ อัพเกรดแรกคือชื่อหนึ่งพันห้าเพิ่ม damage มาร้อยหนึ่งระยะวงสิบสี่ลูกดาวไปศูนย์แปดวิอัพเกรดไปเลยครับค่าต่อไปคือชื่อเงิน สองพันเพิ่ม damage มาหนึ่งร้อยยี่สิบระยะวงสิบห้าลูกดาวไปศูนย์จุดห้าวิอัพเกรดไปเลยค่าต่อไปคือชื่อเงิน สี่พันเพิ่ม damage มาหนึ่งร้อยห้าสิบระยะวงสิบเจ็ดลูกดาวไปศูนย์จุดสี่วิอ่าเดี๋ยวรอก่อนแล้วกันอันนี้หลุดไหมครับ หลุดสิจะรออะไรล่ะอือหืออือหือโอ้โหเหลือเจ็ด เหลือเจ็ด เดี๋ยวพี่อัปเกรดอ่าตัวนี้หน่อยแล้วกันอืมอัปเกรดเดี๋ยวมันจะเคลียร์ไม่ได้ทุกคนต้องอัปเกรดตัวอื่นบ้างอ่ะเดี๋ยวพี่วาง slow เพิ่มเข้าไปหน่อยเพื่อความอุ่นใจอ่ะอัปเกรดมาครับสี่พันค่าต่อไปคือชื่อเงินห้าพันเพิ่ม damage มาสองร้อยระยะวงอีกยี่สิบลูกดาวไปศูนย์จุดสามวิมันตันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะสองร้อยโอ้โหตันแล้วทุกคน แต่มันตีศูนย์สามนะถือว่าเออตีเร็วเอาเรื่องอยู่อันนี้อัปเกรดมาก่อนแล้วก็อันนี้อัปเกรดมาสี่ร้อย สี่พันดิโอเค easy เคลียร์ได้อันนี้อัปเกรดมาอืมห้าพันเฮ้ย น่าจะผ่านอยู่เออเนี่ย wave ยี่สิบไปเนี่ยไหวใช่ไหมเออไหวอยู่แล้วแหละนี่โหมด easy นะเว้ยถ้าไม่ผ่านไม่รู้จะพูดไงไหวไหมเนี่ยอ่ะเดี๋ยวพี่วางเพิ่มหน่อยแล้วกันเอาเฮ้ยไหวไหมไหวไหมไหวไหมครับเหลือสองหมื่นน่ะนี่บอกสู้บอสไม่ได้นะหมื่นหนึ่งเหมือนจะสู้บอสไม่ได้ทุกคน โอ้โหเรียบร้อยเข้าบ้านครับจังหวะนี้ แตกบอสเลือดห้าหมื่นสู้ไม่ได้แต่ว่าตัวละครก็ยังใช้ได้อยู่นะทุกคนอ่าเดี๋ยวพี่ลองเล่นสักรอบหนึ่งแล้วกันลองเล่นในโหมดอ่าอ่ะ hard เลยเฮ้ย อืม impossible แล้วกัน <laughs> เปลี่ยนใจแล้วเดี๋ยวดูก่อนว่าต้นเกมคือมันได้เมลมาเท่าไหร่สี่สิบเหรอสี่สิบตีสองรอบอันนี้เจ้าเสียมคืออัปเกรดสองรอบทันไหมน้อไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าอะวางมาอัปเกรดมาสามร้อยตีประมาณยี่สิบตีสองรอบได้อยู่ปึ๊บปึ๊บโอ้โหหลุดจริงๆโอ้โห โอ้โห เฮ้ยทำไมมันจบเร็วจังวะ <laughs> อีกสักรอบหนึ่งแล้วกัน คาใจเดี๋ยวเราเปลี่ยนจากการวางเจ้าเสียมเป็นการวางไอ้เจ้ารถแทรกเตอร์แล้วกันนะอันนู้นร้อยห้าสิบอะวางมาครับอืมปึ๊บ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  easy ไปโน้นอ่า โอเคโอเคถือว่าใช้ได้แล้วก็ได้เงินพร้อมอ่ะเดี๋ยวพี่วางไอ้นี่มาเลยอ่ะตรงนี้ต้นเกมน่าจะได้อยู่มั้งได้ไหมทั้งสามสิบไม่ไหวดิพี่ใช้เจ้าเสียมแล้วกันเอาวางมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ๋อเลี้ยวไปโน่นอันนี้อะไร อันนี้เลือดเจ็ดร้อยโอ้โห เอ้ยพี่ชายทำไมเลือดเยอะจังอะเอาวางมาครับ โอ้โห น่าจะไม่ไหวปะ อือ สงสัยพี่ยังเล่นในโหมดนี้ไม่ได้ทุกคนต้องไปหาเอ่อตัวละครที่ดีกว่านี้มาก่อนอะอ่ะไปทุกคนกลับสู่หน้าล็อบบี้ของเราดีกว่าอ่ะคุณผู้ชมประมาณนี้สำหรับตัวละครนั้นก็สำหรับคลิปนี้ไม่ได้ฮะ สมมติไม่ได้ฮะ